สวัสดีค่ะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> อีกแนวหนึ่งไม่ใช่ Express นะคะ อันนี้จะเป็น Excel เบื้องต้นค่ะ ก็คือ Excel บ้านๆเรานี่แหละ หลายๆครั้งที่ เอ่อดิฉันเนี่ยรับงานจากลูกค้าใหม่มา มักจะมีปัญหาเรื่อง ไฟล์ที่ได้มา บางทีก็เป็น paper เป็นกระดาษเออบางทีก็ไม่ได้เป็นไฟล์เป็นกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพวกเรื่องค่าเสื่อมราคา ค่า เอ่อใช้จ่ายที่แบบ เหมือนเราจะต้องหาเองอะบางทีงบทดลองก็ไม่ได้มาอย่างนี้นะคะ ได้แต่งบการเงินที่ audit รับรองมา ปรากฏว่า ก็ต้องใช้ Excel ในการแกะตัวเลขแกะข้อมูลพวกนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำยังไง จะทำให้เราแบบ สามารถทำงานได้โดยไม่ติดขัด Excel จะช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ ในเรื่องของการ ในเรื่องของการที่เราจะหาข้อมูลตรงนี้นะคะ เอา ข้อมูลมาใช้ในการทำงานเราจริงๆให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะเรานักบัญชีเนี่ยจริงๆเราก็ต้องมีความรู้ด้าน อื่นที่นอกเหนือจากบัญชีประกอบกันบ้างนะคะทีนี้อันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะจะเป็น เป็นตำราเรียน ที่แบบว่าเมื่อประมาณปีห้าเจ็ดนะคะเคยทำงานประจำตอนนั้นนะคะก็ เอ่อได้มีโอกาสที่แบบ เจ้าของกิจการนะคะให้แบบเห็นเราชอบเล่น Excel อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากให้ เพื่อนๆที่ทำงานน่ะได้รู้ Excel เหมือนกับเรา ก็เลยเขียนตำรานี้ขึ้นมา <laughs> ไปเอานั่นมาแปะนั่นแปะนี่นะคะคือไปหาข้อมูลมาจากเฟซมาจากเอ่อมาจาก Google อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามามาแปะให้มันเป็นเล่มนะคะเป็นเล่มแล้วก็ เขียนขึ้นมานะคะเขียนขึ้นมาก็จะมีอยู่หลายบทเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ที่จะมาเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ย จริงๆอ่ะไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะคะไม่ได้แบบว่า เอ่อมาสอนแบบ <laughs> เบสิกอะไรแบบนี้หรอกนะคะแต่ว่าเอามาให้ดูว่าจริงๆอ่ะถ้าเรียนจริงๆเนื้อหามันก็เยอะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เอ่อเยอะอยู่เหมือนกันแต่เราจะเอาหัวใจมาเลยเนาะ เอาตอนที่ทำงานจริงเลยแต่ถ้าบางส่วนอ่ะส่วนไหนที่ที่มันจะต้องใช้คำสั่งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยในเล่มนี้มันจะไม่อัปเดตแล้วนะคะมันจะเป็นของเก่าอยู่อย่างเช่นอย่างเช่นนะคะ เอ่อการใช้ พวกคำสั่งมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วพวกเวอร์ชัน Windows เอ่อ Excel เนี่ย ที่อยู่ใน Windows สิบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะเปลี่ยนไปแล้ว ในนี้มีหลายบทเหมือนกันค่ะมีมีเยอะเหมือนกันมี สอนพอสมควรเลยนะคะ อันนี้จะพูดเรื่องประวัติของการทำงาน ความเป็นมาของคอมพิวเตอร์ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่บรรยายไปเพื่อนก็จะง่วงง่วง เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่า มันจะเป็นแบบยังไงอะมันจะเป็นที่มาลึกเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเราแบบสรุปแล้วนะบทนี้นะมันจะเป็นการพูดที่บอกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆมันคือเครื่องคำนวณชนิดหนึ่งนะ มันก็เหมือนเครื่องคิดเลขอะสมัยก่อนนี่จะใช้เป็นลูกคิดใช่ไหมคะ เป็นลูกคิดที่ใช้ดีดอะหนึ่งสองสามสี่พอห้าปุ๊บก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่แทนห้าเป็นทดเลข คอมพิวเตอร์ก็ดัดแปลงมาจากตรงนั้นแหละ แล้วเอามาคำเอามาแบบว่าเขียนนะคะ เขียนให้มันมีภาษาของเขา โดยเอาคีย์บอร์ด เอาเมาส์นะคะ เอาแบบว่าส่วนที่มือเราสัมผัสนะคะ แล้วก็ key in เข้าไป ก็จะกลายเป็น ส่งข้อมูลเข้านะคะส่วนประกอบของมันก็มีส่งข้อมูลเข้าเป็น input อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ประมวลผล ประมวลผลก็คือเหมือนสมองเราอะส่งข้อมูลเข้าตาเราเห็น คอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือส่งข้อมูลเข้าคือคีย์บอร์ด เปรียบเสมือนตาเราเห็น คีย์บอร์ดคือการคีย์เข้า คีย์เพื่อให้ข้อมูลมันเข้าไปในสมองของคอมพิวเตอร์ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ตัวที่จะเป็นสมองเหมือนสมองคนเนี่ยก็คือ Center Processing Unit นะคะ Processing Unit ก็คือ ซี พี ยู นั่นเองนะคะที่เราเรียกกัน ซี พี ยู ซี พี ยู อ่ะมันมาจากตรงนี้ค่ะ มาจากข้อสองเนี่ย ส่วนประกอบก็คือ Central ใช่ไหมคะ Central Processing แล้วก็ Unit Central Central เนี่ยคือศูนย์กลางใช่ไหมคะ Process Processing ก็คือกระบวนการใช่ไหม แล้วก็ Unit คือหน่วย อ่า เขาก็เลยมาเรียกกันให้ย่อๆ เอาตัว C นะคะ ตัว P แล้วก็ตัว U ก็เลยเรียกหน่วยประมวลผลข้อมูลก็คือสมองสมองของคอมเนี่ยเป็น ซี พี ยู จะมีเสียงน้องหมาเห่าเล็กน้อย ข้างบ้านเลี้ยง <laughs> นะแล้วก็ส่วนแสดงผลเนี่ยก็คือ output output นี่คืออะไรฮะ output เนี่ยก็คืออสิ่งที่ ทำให้เรามองเห็นทำให้เราสัมผัสได้ยินอย่างเงี้ยนะคะ output ตรงนี้ก็คืออะไรคะที่เราทำให้เรามองเห็นจอใช่ไหมแล้วก็ สิ่งที่ทำให้เราได้ยินได้ยินคืออะไรคะ ได้ยินก็คือหูฟังมั่งลำโพงมั่งอย่างนี้นะคะคือ output แล้วก็หน่วยความจำหน่วยความจำตัวนี้ก็คือการเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลสมัยนี้มีเก็บด้วยอะไรบ้างคะเก็บใส่ thumb drive ใช่ไหมเก็บใส่ ไดใน thumb drive นี่เป็น external เป็น external เป็นหน่วยเก็บข้อมูลข้างนอกนอกตัวคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็หน่วยเก็บข้างในก็จะเป็นไดต่างๆได C ได D ได E อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าอันนี้เป็นหน่วยข้างนอก อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมัน มันมีขั้นตอนเป็นแบบนี้แหละ Excel ก็เหมือนกันนะคะ Excel เนี่ยจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานมาจากคอมพิวเตอร์นี่แหละว่า เออแทนที่เราจะดีดเครื่องคิดเลขใช่ไหมคะเราก็มาใช้ Excel แทน Excel มันก็เปรียบเสมือนเครื่องคิดเลขอย่างหนึ่ง วันนี้ที่จะบอกเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ได้เอาจากในนี้มาทั้งหมดคือในนี้นะคะที่เรียนเนี่ยตอนตอนที่ train เพื่อนๆเนี่ยใช้เวลา สองวันนะคะสองวัน จะเรียกว่าสามวันมากกว่าสามวันสองวันกว่าๆนะคะสองวันกว่าๆมีคนเรียนอยู่ยี่สิบกว่าคนตอนนั้นนะคะยี่สิบกว่าคนก็จะมีผู้ช่วยที่แบบว่าคอยแบบเดินตามโต๊ะเนี่ยประมาณ เอ่อ ประมาณสี่ถึงหกคนนะคะที่ช่วยอ่ะทีเนี้ยอันเนี้ยสมัยนี้มันเจริญเนาะเราทำเสร็จเรียบร้อยเราเอ่อบันทึก record เราก็ลง Facebook ได้เลย อืม มันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้นในการที่แบบว่าจะสื่อสารกับคนหมู่มากมากกว่ายี่สิบกว่าคนนะคะแต่อันเนี้ยจะไม่ได้เอามาใช้หรอกนะคะอันนี้เอาเอามาแบบให้ดูประกอบเฉยๆว่าเคย train มาว่าอย่างนั้นนะคะอาจจะแบบว่าเอาบางส่วนของในนี้ มาให้มาให้ดูนะคะมาให้ดูเพื่อเพื่อที่จะได้เห็นแนวเป็นเราๆนะคะว่าเออทำไมทำไมอ่ะเอ่อเวลาคอมพิวเตอร์มันทำงานแล้วมันถึงออกมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะเราจะได้รู้ที่มานิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะนิดหน่อยหน่อยอันเนี้ยทางเข้าของคอมหน่วยรับข้อมูลเห็นไหมคะมันจะเป็น input unit ก็คือเหมือนที่พูดเมื่อกี้อะคีย์บอร์ดใช่ไหมคะเมาส์ เมาส์นี่ก็เป็นตัวเป็นทางเข้าของข้อมูล input มันนะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยอันเนี้ย ซี พี ยู ก็คือ สมองสมองของคอมพิวเตอร์นะคะก็คือสมัยก่อนนี่เป็น Intel นี่ก็โอ้โหหรูหราแล้วนะคะสมัยนี้โอ้โหคอสามคอสี่คอห้าไปแล้ว นะคะมันก็เจริญขึ้นความเร็ว การประมวลผลรวดเร็วอะไรก็จะมีมากขึ้นหน่วยความจำแต่ก่อนที่จะเป็นเรียกว่า control เห็นไหมคะคล้ายๆแบบ เวลาเราแกะ แกะ ด้านหลังของ ของวิทยุสมัยก่อนออกมาเลยมันจะเป็นแบบเหมือน เหมือนเครื่องอะ เครื่องแบบเขาเรียกเครื่องอะไรคะเครื่องเครื่องไส้ในของวิทยุอะแล้วก็มีหน่วยความจำหน่วยความจำก็เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นที่เก็บข้อมูลนะคะ มันก็มีหลายอย่างเป็นหน่วยความจำหลักหน่วยความจำรองของมันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้จะไม่พูดถึงนะคะให้ดูไปเป็นคร่าวๆเฉยๆนะคะแล้วก็มีพวกเกี่ยวกับพวกแรมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็น หน่วยความจำที่สามารถเก็บข้อมูลได้นะคะถ้ามีกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงนะถ้าไม่มีก็จบกันนะคะหน่วยความจำรองนะคะพวกฮาร์ดดิสก์ต่างๆฮาร์ดดิสก์เนี่ย hard เนี่ยแปลว่าหนักใช่ไหม อ่าทำหน้าที่เก็บข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ฮาร์ดดิสก์นี่คืออะไรคะคือสิ่งที่แบบมันเป็น เอ่อสิ่งที่จับต้องได้อะจับต้องได้เช่นเคสที่ใช้ครอบ ซี พี ครอบอะเคสของ ซี พี ยู คือผนังของมันอะ ผนังของตัวตัว เอ่อตัวคอมอะค่ะของที่มันคร่อมสมองไว้อะนะคะแล้วก็พวก floppy disk อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็น เอ่อเป็นอุปกรณ์ที่ เอ่อทำมาจาก ไมลาอะไร <laughs> นี่คือไปตัดตัดมาจาก Google นะความรู้ดิฉันด้านนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็พวกมีมีพวกซีดีอะไรประมาณนี้ค่ะซีดีสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเนี่ย floppy disk เนี่ยใส่ได้ หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่สี่ เอ่อ M เอ่อ เมกหรืออะไรเนี่ยค่ะน้อยมากน้อยน้อยมาก สมัยนี้โอ้โห นะ เป็นพัน พันยี่สิบสี่ หนึ่งเทราไบต์เนี่ย เป็นพันยี่สิบสี่ เอ่อ กิกะไบต์ใช่ไหมคะ ใหญ่มากมหาศาลมากเลย ค่ะ แล้วก็จะมีพวก thumb drive โอ้โห อันนี้โบราณมาก thumb drive นะคะ อันนี้เป็น thumb drive ดิฉันเอง ถ่ายรูป ไม่รู้ไปหาที่ไหน ก็วางลงโต๊ะแล้วถ่ายเลย <laughs> ตอนนั้นน่ะทำแบบบ้านๆจริงๆค่ะ อันนี้เป็นจอภาพสมัยก่อน หลัง เห็นไหมคะ จะเป็นหลังแบบเนี่ย หลังโกงจ้ะ หลังแบบนูนนะคะ สมัยนี้แบนเรียบนะคะ แล้วก็พวกเครื่องพิมพ์ต่างๆ เครื่องพิมพ์ก็จะมีแบบ แบบ อ่า เขาเรียกเครื่องพิมพ์แบบหมึกเนาะ อันนี้แบบหมึก อ่า พวกนี้เป็นเขาเรียกว่าส่วนที่ออกมาใช่ไหมคะ output เขาเรียก output อ่า ก็คือออกมาทางเครื่องพิมพ์มั่งนะคะ ออกมาทางลำโพงเห็นไหม เป็นเสียงนะคะ แล้วก็ประเภท เอ่อ ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่อพ่วงใช่ไหมคะ จะมีพวกโมเด็ม อ่า พวกโมเด็ม พวก อ่า ที่เกี่ยวกับ ที่ต่อแล้ว อ่า เป็นระบบ ที่ระบบที่ต่อพ่วงกับโทรศัพท์สมัยก่อน ที่เป็นอินเทอร์เน็ตที่ใช้สายอะ แต่ทุกวันนี้ไม่แล้ว ทุกวันนี้มันจะเป็นแบบ Wi-Fi เนาะ Wi-Fi เนี่ยสายมันก็จะไม่ ไม่ต้องมีนะคะ เราเอาโน้ตบุ๊กตั้งที่ไหน มันก็ใช้งานได้แล้ว อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาสายมาต่อ ขอให้จูนนะคะ ขอให้จูนให้มันตรงกัน อ่า ทีนี้พวกนี้มันจะเป็น basic พื้นฐานเนาะ อ่า แล้วทีเนี้ย อ่า ก็นิดนึง นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพวกปุ่มคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้ บางทีคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ย เวลาใช้ Excel อ่ะ มันต้องใช้คีย์บอร์ด คีย์เข้าใช่ไหมคะ เวลาเราบอกว่า เอากด Home อ่ะ กด Tab เอ่อ หรือว่ากด Control ค้างไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องมารู้เกี่ยวกับพวกแบบว่าหน้าตาของ หน้าตาของคีย์บอร์ด อันนี้คีย์บอร์ดครึ่งซีกนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ อันนี้คีย์บอร์ดครึ่งซีก ครึ่งซีกก็จะเป็นประมาณว่า เอ่อ ถ่ายคีย์บอร์ดตัวเอง อันนี้คีย์บอร์ดจริงๆนะ <laughs> คีย์บอร์ดถ่ายเอา ถ่ายเสร็จก็ตัดภาพมาลงนะคะ แล้วก็ทำแบบว่า เขาเรียกอะไร ทำแบบเครื่องหมายคำพูดด้วยรู้ว่านี่ escape นะ ใช้ในการยกเลิกคำสั่งนะ ทิวเนี่ยจะเป็นรูปตัวหนอนใช่ไหมคะ ตรงนี้นะเป็นตัวหนอนเนี่ย ก็จะใช้เปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พวก เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง เนี่ยเป็นปุ่มเมนู เมนูที่ใช้คำสั่ง แต่ Excel เนี่ยส่วนใหญ่เมนูอ่ะของเราอ่ะมันจะอยู่เป็นมันจะอยู่เป็น อยู่ด้านบน มันจะเป็นบาร์ มันจะไม่ได้ใช้ตรงนี้ ตรงนี้มันจะใช้คำสั่งเนี่ยในโปรแกรมสำเร็จรูปอย่างเงี้ย อย่างเช่น Express เนี่ยจะใช้ เอฟ หนึ่ง เพื่ออะไร เอฟ สอง เพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้นะคะใน Express แต่ว่าใน Excel เนี่ยปุ่มอันเนี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ปุ่มด้านบนนะคะ จะใช้ในตัวของโปรแกรมเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มแท็บนะคะ ใช้ในการ กดระยะห่างหนึ่ง paragraph นะคะหนึ่ง paragraph อ่า Excel เนี่ยมันทำงานเป็นเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ต้องกด tab นะคะไม่ต้องกด tab เพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ Word นะคะที่จะกดแบบว่าย่อหน้า paragraph เหมือนสมัยก่อนที่เราพิมพ์ no no ไม่ไม่นะคะแล้วก็ Caps Lock Caps Lock เนี่ยก็คือการกด Cap ค้างไว้ เพื่อให้ตัวหนังสือตอนนั้นเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลย เป็นตัวแถวบนทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น A ใหญ่อย่างนี้นะคะไม่ใช่ A แบบตัวเล็กนะคะถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นลอลึเห็นไหมคะคอระฆังตอประตักสระโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปุ่มปุ่มพวกนี้ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะคือคลาย Caps Lock ก็คือไม่ล็อกละเสร็จแล้วก็ปุ่ม Shift นะคะใช้ในการเลือกช่วงข้อมูลต่างๆนะคะเลือกช่วงข้อมูล เช่น ถ้าเราจะเลือกเซลล์ A ไปเซลล์ เอ หนึ่ง ไปเซลล์ บี หนึ่ง อย่างเงี้ยเราต้องกด Shift ค้างไว้ แล้วก็ลากไปหรือสมัยนี้นะคะสมัยนี้จะใช้เมาส์ drag ลากไปเลยนะคะลากไปเลยอ่าอันนี้ก็ฟังไว้นะคะเพราะว่ามันเอ่อบางคนไม่แม่นเมาส์ก็มีนะแต่แม่นคีย์บอร์ด แม่นคีย์บอร์ดเนี่ยกด Shift ค้างไว้ แล้วกดลูกศรไปทางด้านขวาก็เทียบเท่ากับเมาส์ลากลูกศรไปเมาส์แล้วคุมขอบเขตไปขวามีค่าเท่ากันนะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็จะเอ่อที่ที่ train นี่ก็จะแบบเป็นยุคร่วมสมัยนะคะคือจะมีทั้งแบบโบราณแล้วก็มีทั้งแบบสมัยใหม่ผสมผสมกันไปกันไปด้วยนะคะ อันนี้คือปุ่ม Control ใช้ในการเลือกช่วงข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวจะเห็นว่าตอนที่เราเลือกช่วงข้อมูลไม่ต่อเนื่องมันเป็นยังไง อย่างเช่นการบวกอย่างเงี้ย การบวกที่แบบว่าไม่ใช่เซลล์ติดกันอย่างเงี้ยค่ะ หน้าตามันจะเป็นยังไง เราจะต้องใช้ Control นะคะ เป็นตัวเลือก มันจะเร็ว เร็วกว่าเราคลิกเมาส์แล้วก็บวกอย่างเดียว คลิกเมาส์อย่างเดียวไม่ อันนี้จะเร็วกว่า เร็วกว่านะคะ แล้วก็จะมาเรื่องปุ่มข้างขวา ข้างขวาของคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดได้แบ่งออกเป็นสองซีกเพราะมันกว้างนะครับ แล้วมันจะต้องใช้การเขียนอธิบาย มันก็เลยต้องแบ่งออกเป็นซีกขวาในซีกขวาเนี่ยถ้าเราดูแล้วจะเห็นว่าจะมีปุ่มต่างๆเนี่ยที่จำเป็นนะคะ ก็คือปุ่ม enter ปุ่ม enter เนี่ยใช้สิ้นสุดการสั่งงาน อย่างเช่น เวลาที่เราอ่ะมีการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อย เรา เอฟ สอง ขึ้นมาแก้ไขข้อมูลเสร็จ มันเป็นสูตรอย่างเงี้ยนะคะ แก้เสร็จปุ๊บเรา enter มันถึงจะรับค่าให้เราว่าเรามีการแก้ไขแล้วบางคนอ่ะ แก้ไขสูตร แก้ไขเสร็จ Escape เฉย <laughs> ไม่ enter ปุ๊บ อ้าวทำไมมันไม่แก้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องการใช้ปุ่ม enter เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเก็บค่าของการแก้ ก็เลยไม่สำเร็จ ก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบทำไม Excel มันยากอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ยากเลยนะคะไม่ยากกับ Excel ถ้าเราเรียนแบบ เราเรียกว่าเรียนแบบค่อยเป็นค่อยไป มันจะง่ายมากเลย แต่อย่าเรียน advance มาก ถ้าเรียน advance มากเนี่ยโอ้โห พื้นฐานเรายังไม่แน่น มันเหมือนเรา มันเหมือนเราสร้างบ้านเนี่ย เสร็จแล้วเรายังแบบถมดินลงไป ดินยังไม่ทันได้แบบอยู่ตัวเลย เราก็ลงเสาซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้มันไม่ค่อยมั่นคงนะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่มาถ่ายทอดให้เพื่อนฟังอ่ะ ก็เลยเรียกว่า Excel บ้านๆ <laughs> เพราะว่า Excel บ้านๆเนี่ยคือทำแบบชาวบ้านจริงๆ แต่ได้ผลนะ อืม เพราะคนน่ะส่วนใหญ่แล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะจะใช้พื้นฐานนะคะ ใช้พื้นฐาน เพียงแต่ว่าพื้นฐานนั้นน่ะ ใครจะไปได้ไกลไม่ไปได้ไกล แบบว่าใช้งานเป็นหรือไม่เป็น ขึ้นอยู่กับการ apply นะคะ ถ้าเราอ่ะมีพื้นฐานเนี่ยที่ดีๆเนี่ย การ apply มันจะตามมาเองนะคะ มัน มันการ apply มันเกิดจาก เกิดจากการทำเนาะ เกิดจากการทำซ้ำๆ หรือว่าเกิดจากแบบว่าการเล่นดู การทดลอง เราจะต้องมีความสนุกเหมือนกับเราเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย แล้วเฮ้ยเล่นนั่นเล่นนี่ปุ่มนั่นปุ่มนี่เหมือนกัน Excel เหมือนกันค่ะ ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มเพก เอ่อ ปุ่ม Home นะคะ ปุ่ม Home เนี่ยจะใช้ในการเคลื่อนที่ไปหัวแถว อันนี้กรณีที่ เอ่อ ถ้าเราเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ เป็น Excel มันทำงานเป็นเซลล์ มันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เอ่อ ในการเคลื่อนที่ในเซลล์ แต่มันจะใช้ในการเคลื่อนที่ในการเขียนสูตรนะคะ ปุ่ม Home เนี่ยนะคะ แต่ว่ากว่าจะไปถึงเขียนสูตรคงนานอยู่นะคะ ตอนนี้จะใช้แบบว่าสูตรเนี่ยแบบเท่าที่มีในเมนูของ Excel มันจะดีกว่า เพราะว่ามัน มันใช้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องจำด้วยนะคะ ปุ่ม Page Up เนี่ยคือเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนเนี่ยหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ ปุ่มดอกจันใช้แทนเครื่องหมายคูณนะคะ ดอกจันเนี่ยที่เป็นดอกจันเนี่ยถ้าเรามองเราจะไปกดแบบว่าตัว x ที่เหมือนคูณแล้วเป็นคูณไม่ใช่นะ ถ้าใน Excel แล้วเนี่ย ปุ่มที่ใช้คำนวณจะอยู่ตรงตรงนี้หมดเลยนะคะ อันเนี้ย slash เนี่ยก็คือหารใน Excel คือหารนะคะ ปุ่มดอกจันใน Excel คือคูณนะคะ ส่วนปุ่มบวกก็ตรงๆนะคะ บวกก็คือบวกนะคะ ก็จะตรงนี้จะมีบวกอยู่ อืม แล้วก็ทีนี้ก็จะมีแบบว่าปุ่ม delete ปุ่ม delete เนี่ยคือใช้ในการลบข้อมูลนะคะ ในการลบข้อมูล ลบข้อมูลด้านไหนคะ ถ้าลบข้อมูลก็คือลบข้อมูลแบบ เอ่อ ถ้า delete เนี่ยมันอยู่ด้านหน้า มันจะลบข้อมูลจากด้านหน้าคือด้านซ้ายสุด มันจะลบข้อมูลจากเอาขวาเลื่อนขวาเข้ามาลบนะคะ ปุ่ม End นะคะ ปุ่ม End คือใช้ในการเคลื่อนที่ไปปลายแถว ไปปลายแถวอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สำหรับ Excel มันทำงานเป็นเซลล์นะคะ เวลาเรากดปุ่ม End นะคะ มันก็ไม่เคลื่อนที่ไปปลายแถวให้เรา มันก็อยู่แถวเดิม มันอยู่เซลล์เดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาที่เราเขียนสูตรมันจำเป็นนะคะ มันต้องเคลื่อนที่ไปปลายแถวอย่างเร็ว เพื่อที่ป้องกันความผิดพลาดที่เราจะใช้การเลื่อนเองเนี่ย โดย โดย โดยใช้ปุ่ม ลูก ลูกศรสี่ทิศ เราก็ใช้ End มันจะดีกว่านะคะ แล้วก็ปุ่มลูกศรสี่ทิศนี้ใช้เคลื่อนที่ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ อันนี้คือขึ้น อันนี้คือขึ้นนะคะ อันนี้คือซ้าย แล้วอันนี้คือขวา อันนี้คือ เออ อันนี้คือล่างนะคะ ลงข้างล่าง อันนี้คือขวานะคะ ปุ่ม page down page down นี่คือการการลงทีละหน้าจอนะคะ Excel ก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะลงทีละหน้าจอในตอนที่เราทำงาน เรากด page down มันจะลงดีกว่าเราอะไปกด scroll bar แล้วก็แต๊ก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 ลงมามันได้ช้านะคะ มันช้านะคะ อ่า แล้วทีนี้ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะว่าที่จะให้แบบเรียนตาม <laughs> ไม่ไม่ตั้งใจว่าจะมาสอนอะไรเพื่อนๆ คือจะแบบจะบอกเทคนิคมันไปเลย แต่อันนี้รีวิวให้ดูว่าในนี้มันก็จะมีเนื้อหาประมาณอย่างนี้ที่บางส่วนเราจะเอาไปใช้เนาะ อย่างการใช้ workbook และ worksheet อะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนเห็นไหม โบราณเนาะ โบราณมากเลย ก็คือปุ่ม เอ่อ ก็จะทำแบบนี้เลย แต่ตอนนั้นมันทันสมัยมากเลยนะ อันเนี้ยที่เอา <laughs> ที่ปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดมันทันสมัย แต่ตอนนี้มันจะไม่ทันสมัยแล้วนะ เวลาเราจะสร้างแบบว่ากระดาษเปล่ามาเพื่อขึ้นมาทำงานสักอย่างนึงสมัยก่อนมันจะเป็นแบบนี้เลย ต้องเข้าไปที่เมนูนี้นะคะ ข้อหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปคลิกเลือกกระดาษเปล่า เสร็จแล้วก็คลิกเลือกสร้าง workbook นะ อะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อน แล้วก็เอ่อ create โอ้โห กว่าจะได้ สมัยนี้ง่ายมาก พอเข้าไปปุ๊บนะ เลือก workbook ปุ๊บเนี่ย create ใช่ไหม create ปุ๊บมันสร้างปุ๊บออกมาเลย สมัยนี้นะคะ อันนี้ให้ดูเป็นแนว ให้ดูเป็นแนวนะคะ ดูร่วมสมัยว่ามันมีการพัฒนาเป็นยังไงบ้างก็ยังดีเนาะ เออ แต่แต่ก่อนเนี้ยการเซฟข้อมูลก็ต้อง train กันนะคะว่าเซฟข้อมูลเนี่ยทำยังไง เป็นการคลิกปุ่มไฟล์แล้วก็เซฟอย่างเงี้ย ในช่องเซฟให้เลือกไดรฟ์เลือกโฟลเดอร์เลือกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการอธิบายเรื่องโฟลเดอร์เรื่องไดรฟ์กัน เอ่อ ถ้าเซฟครั้งแรกเป็น save as นะ พอเซฟครั้งต่อไปเนี่ยให้เป็นเซฟเฉยๆ โดยไม่ต้องไป save as แล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นเซฟเฉยๆอย่างเงี้ย ก็จะอธิบายไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สอนแบบง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์นะ ชื่อไฟล์ เอ่อ แล้วเราจะเลือกเลือกอะไรที่เป็นชื่อไฟล์ ตอนนั้นสมัยนั้นอ่ะ ก็จะมีการสร้างโฟลเดอร์ไว้ให้แต่ละคนแล้วเอาไปลงในเครื่องของผู้เรียนนะสมัยนั้นนะคะ แล้วการเปิดการเปิดเอ่อ work workbook ขึ้นมาใช้งาน สร้างเสร็จเรียบร้อยเราจะเปิดขึ้นมา บางคนเปิดไม่เป็นนะคะ เปิดไม่เป็น ไม่รู้ตัวเองไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบว่าทำไปแล้วไม่สำเร็จหรอก เพราะคุณไม่รู้บางทีเนี่ยมันไปอยู่ใน My Doc My Computer หรือ My Document แล้วแต่เครื่องหาไม่เจอเนี่ย แทนที่จะแบบว่าได้ดั่งใจได้ทันใจที่จะไปเปิดไปเรียนไปซ้อมอะไรเงี้ย เพื่อที่จะซ้อมฝึกอะไรอยากทำแต่หาไม่เจอ เพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องโฟลเดอร์ ไม่เข้าใจเรื่องที่เก็บข้อมูลว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็เลยได้ train หมดเลย สมัยก่อนนะคะ ได้ train หมดเลย train แบบ basic มากเลยนะคะแต่ก่อนเนี้ย แต่ว่าเพื่อนๆเรายุคนี้ Excel มันผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะมีพื้นฐานพวกนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือให้ดูเฉยๆ มีลบชีตมี มีชีตเนี่ยชีตหน้าตาเป็นยังไงบ้างในเนี้ยเขาเรียกว่าชีตอย่างเงี้ยค่ะตรงข้างล่างเนี่ยที่ชีตหนึ่งชีตสองจะมีเป็น ของ Excel มันจะมีไฟล์หนึ่งมันสามารถทำได้หลายชีตมากเหมือนตอนนั้นที่ดิฉันสร้างเรื่องเอ่อสต็อกใช่ไหมคะสต็อกมีสามร้อยชีตนะคะรวมกับสารบัญรวมกับหน้าสรุปเป็นสามร้อยหนึ่งชีตสร้างจากตรงนี้มันมีวิธีอีกนะคะ Excel ที่จะสร้างเหมือนเพลงค่ะร้อยเนื้อหนึ่งทำนองนะคะหนึ่งทำนองก็คือสร้างครั้งเดียวแล้ว Copy ไปเป็นหลายร้อยชีตได้ถ้าเนื้อหามันเหมือนกันนะคะถ้าเนื้อหาเหมือนกันมันมีวิธีทำค่ะมีวิธี แต่ว่าเราเอาเรื่องของหัวใจเราก่อนเราเอาเรื่องพวกบวกลบคูณหารอะไรของเราก่อนนะคะแล้วก็การเปลี่ยนชีต การเปลี่ยนชื่อชีตอะไรประมาณนี้นะคะได้มาปุ๊บเขาเป็นชีตหนึ่งชีตสองเราอยากจะเปลี่ยนชีตหนึ่งเป็นสารบัญชีตสองเป็นสต็อกตัวที่หนึ่งชีตสามเป็นสต็อกตัวที่สองอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็มาเรื่องการเปลี่ยนชื่อชีตแล้วก็จะเป็นพวก การเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยต้อง enter สมัยก่อนเดี๋ยวนี้โน้ง่ายง่ายเดี๋ยวนี้ double click พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยปั๊บไปที่อื่นมันก็ save ให้เลยนะคะ มันจะมีเรื่องการย้ายการ Copy อะไรพวกนี้เยอะเยอะเหมือนกันค่ะไฟล์นี้เยอะเหมือนกัน การป้อนการแก้ไขข้อมูลในเซลล์อะไรแบบนี้ตอนนี้ที่ใช้เรียนขึ้นแบบนี้เลยซึ่งตอนนี้ ก็จะเอาแบบนี้นะคะมาเหมือนกันเห็นไหมคะ นี่เอาแบบนี้มาเพื่อให้เรียนเหมือนกัน อ่า เรากลับไปดูตรงนี้อีกต่ออย่างนี้นะคะ การแก้ไขข้อมูลทำยังไงบ้างนะคะต้องเลือกเซลล์ที่ต้องการแก้แล้ว double click หรือกด เอฟ สอง สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้นะคะมันก็จะมีในนี้นะคะส่วนประกอบของเซลล์อย่างเงี้ยมีอะไรบ้างแบบไหนที่เรียกว่าด้านบนของเซลล์ด้านซ้ายด้านขวานะคะแล้วก็ด้านล่างของเซลล์นี่คือเซลล์นะคะ นี่คือเซลล์นะคะถ้าเราไฮไลท์ให้ดูก็จะประมาณนี้อ่า อ่าโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค อ่าสำหรับวันนี้ นะคะ ถึงแค่นี้ก่อนเนาะอันนี้อยู่ประมาณการแก้ไขข้อมูล เดี๋ยวก็เราค่อยไปต่อวันหลังนะคะวันนี้ลอง test test ดูนะคะอันนี้พวกนี้มันจะมีเรื่องอย่างอื่นด้วยผสมตอนนั้นนะคะเพราะว่าต้องสอนให้ครบวงจรเนื่องจากว่าจะเอาไปใช้งานจริงๆแบบทุกรูปแบบเลยนะคะตอนนั้นใครใครเรียนแล้วจะเอาตรงไหนไปใช้เนี่ยคือให้มีให้หมดตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะเจาะในส่วนที่มันเป็นเรื่องบัญชีอย่างเงี้ยนะคะที่แบบที่จะสร้างสูตรอะสูตรคือหัวใจเลยบัญชีเนี่ยบวกลบคูณหารเราต้องเป็นนะคะถ้าเราไม่เป็นนี่เรา เอ่อเราจะใช้แต่เครื่องคิดเลขกับใช้โปรแกรมสำเร็จรูปอย่างเดียวเนี่ย จะบอกว่าไงดี มันทำให้เราเกิดข้อจำกัดอะเนาะอืมอ่ะโอเค งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนแล้ววิดีโอต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ